จะมาพูดถึง Product ของ Baby Hills นะคะ ตัวแรกเลยแน่นอนนะคะคาร์ซีท Daiichi นะคะ จะบอกว่าใช้ดีไม่ดีต้องแน่นอนว่าดี เพราะว่าเราหอบไปถึงอเมริกานะคะ ส่งขึ้นเครื่องไปเลย เพราะว่าเรามั่นใจในคุณภาพของ Daiichi นะคะ ซึ่งเป็นคาร์ซีทที่ใช้ได้ตั้งแต่ newborn จนถึง 7 ขวบเลยนะคะ ตอนนี้เบนก็กำลังจะ 2 ขวบก็ใช้ยาวเลย คือแบบดีมากไม่เคยร้องจะออกจากคาร์ซีทไม่เคยมีปัญหาการนั่งคาร์ซีทแบบขับรถทางไกลแบบ 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง ก็คือแวะแค่ครั้ง 2 ครั้งแล้วเขาก็นั่งได้ยาวเลย ก็คือประทับใจมากนะคะ ในตัวคาร์ซีท Daiichi แล้วก็ถอดออกมาซักเองง่ายๆ เพราะอยู่เมืองนอกเราไม่มีแบบสปาแบบพาไปอยู่บ้านเราก็เลยต้องถอดออกมาทำความสะอาดเอง ซึ่งง่ายสะดวกมากๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทำได้เลย แล้วก็ตัวรถเข็นนะคะ ตัว iCandy ก็คือถึกทนแบบรับน้ำหนักได้เยอะได้ดีมากฝาก Baby Hills ไว้ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังจะมี baby หรือมีแล้วจะมีเบอร์ 2 เบอร์ 3 ยังไงก็มาดูสินค้าที่ Baby Hill ได้นะคะ มีครบทุกอย่างเลยมี Baby Crib ของ Snooze ก็ดีมากนะคะเบนก็ใช้เหมือนกันตอน baby ขอบคุณนะคะ